ไปเที่ยว
โอ้ร้อนขนาดนี้นะ
ก็เอาตังค์มา1,000นะโอนไปแล้วโอเคครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผมก๊อฟจปวพาเที่ยวนะครับ วันนี้สวัสดีกันอย่างดุเดือดเลยนะครับ สวัสดีกันตอนบ่าย 2นะครับ แดดเนี่ยต้องขอบอกว่าร้อนมากๆนะครับร้อนที่แบบว่าโคตรร้อนนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหพลังพระอาทิตย์นะครับจังหวะนี้คือแบบว่าไม่มีใครต้านทานได้แล้วนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมสวิตเซอร์แลนด์อะไรสักอย่างนะ <laughs> ที่อยู่ลพบุรีนะครับ อะไรเขาเรียกอะไรนะสวิตแลนด์เหรอ โอ้ยจำชื่อไม่ได้นะครับที่อยู่เขื่อนป่าสักนะครับที่ว่าตรงที่แบบว่ามันเป็นทุ่งหญ้านะสวยๆนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยแกะออกมาได้เนาะนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้ถึงเลือกเดินทางในช่วงบ่ายนะครับก็จะได้ไปถึง จุดหมายตรงนั้นเนี่ยสักประมาณ 4 โมงเย็นนะครับแล้วก็จะได้แบบไปดู พระอาทิตย์ตกด้วยนะครับเพราะว่าเสน่ห์ของฤดูร้อนเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นในช่วงเย็นเนาะช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็จะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับก็หวังว่าจุดหมายของเราในวันนี้นะก็น่าจะสวยตามที่ผมเนี่ยได้คิดเอาไว้นะครับ คือผมจะบอกว่า อากาศช่วงนี้เนี่ยมันร้อนมากจริงๆนะครับ ร้อนจนแบบว่าไม่อยากออกมาขับรถนะครับ แต่ว่าความอยากเที่ยวเนี่ยมันชนะความร้อนไงเนาะ มันกลัวไม่ได้เที่ยวมากกว่ากลัวร้อนนะครับเลยออกมานะครับ <laughs> สำหรับระยะทางวันนี้นะครับก็ไม่ไกลมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ใกล้มากเหมือนกันนะครับก็อยู่สักประมาณ80กิโลเมตรนะครับ เส้นทางที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะใช้เส้นทางเขาเรียกว่าเส้นทางผ่านศึกอะครับจะไปออกตรง แถวแถว แถวแถวก่อนถึงโรงปูน หมวกเหล็กอะครับ ก็เส้นทางเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางเดียวกันกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ผมใช้วิ่งไป ที่ผานางดำนะครับสำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ผมมาถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปผมนะครับก็จะรู้เลยนะว่าทางเส้นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่มีความสวยงามมากๆนะครับภูเขาเยอะแล้วก็มีรีสอร์ทค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับมีคาเฟ่เพียบเลยนะครับ ก็เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวเขาใหญ่ก็ลองแวะเข้ามาที่ถนน เส้นผ่านศึกดูนะครับ โอ้โหภูเขาลูกนี้ก็คือแบบสวยนะดูดินะครับใหญ่มากเลย สำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ ก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นมือใหม่ที่กำลังอยากจะเริ่มขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็น่าจะมีคำถามอยู่ในใจแหละว่าเฮ้ย ร้อนขนาดนี้เนี่ยแล้วดูแต่งกายดิ นะถุงมือเนี่ยอันนี้ผมใส่เสื้อ2ชั้นนะครับ3ชั้นรวมเสื้อข้างนอกนะครับแล้วก็กางเกงขายาวรองเท้าเสื้อคลุมเยอะแยะเต็มไปหมดร้อนไหมนะครับ ตอบได้สั้นๆเลยนะครับว่าร้อนนะครับ มันร้อนอบอ้าวมากๆนะครับ นี่ขนาดไม่ใช่เสื้อกาดนะครับนี่ขนาดเป็นเสื้อธรรมดานะครับแต่ว่าใส่หลายชั้นหน่อยนะครับ ร้อนนะครับไอร้อนที่มันขึ้นมาจากถนนนะครับบวกกับลมที่มันพัดมาเนี่ยมิกกันได้อย่างลงตัวนะครับโอ้โหกลายเป็นร้อนอบอ้าวเลยนะบางจังหวะก็ร้อนจวดนะครับแต่ก็ทนนะครับ บิ๊กไบค์ทนได้นะครับ biker ทนได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวหน้าฝนมันก็จะอีกอารมณ์นึงเนาะอีก character นึงอะไรอย่างเงี้ยหน้าฝนมันก็จะเปียกๆนะ ให้นึกสภาพตอนเหมือนไปเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปียกๆแฉะๆชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าหนาวก็จะหนาวๆสั่นๆเย็นๆอะไรเย็นมือชาชาเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ สรุปแล้วโดยรวมอะลำบากนะครับ <laughs> แต่ขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับผ่าความร้อนนะครับผ่าฝนผ่าหนาวเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ซะทุกอย่างเสมอไปนะครับผมว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ยมันได้อะไรหลายๆอย่างที่มันนอกเหนือจากความทุกข์ทรมานนะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวแล้วไปเจอเพื่อนกลุ่มอื่นหรือว่าเพื่อนๆที่ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันแล้วแบบมีการยกมือทักทายกันเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆที่ขับผ่านกันเนี่ยมันกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีแล้วแบบขนลุกแปลกๆนะครับ คือแบบอย่างน้อยก็มีคนบ้าเหมือนเรานะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่ามิตรภาพนะครับ มิตรภาพระหว่างทางนะครับถ้าเกิดว่าขับรถเก๋งนี้ไม่ได้ทำแบบนี้เด้อขับรถเก๋งขับรถกระบะเที่ยวเนี่ยไม่ได้แบบมาโบกมือทักทายกันแบบนี้เด้อใช่ไหมมีใครไหมแบบขับรถเก๋งขับรถกระบะแล้วสวนกันโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีหรอกเนาะนะ <laughs> ขับอาบแดดมาเพลินๆนะครับ <laughs> จากทางผ่านศึกนะครับ ก็มาถึง ทางแยกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางหลักแล้วนะทางถนนมิตรภาพนะครับอ๋อวันนี้รถเยอะเลยนะครับ อึ๊บนี่เลยเราก็จะมาออกตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีทางเลี้ยวลงไป น้ำตกมวกเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตรงนั้นนะครับ โอ้โหขับออกมาถนนมิตรภาพนะครับต้องขอบอกว่า ร้อนกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันแบบอะไรอะ ไอรถเนาะควันรถไอรถอะไรอย่างเงี้ยบวกกับความร้อนที่ขึ้นมาจากถนนอะไรเงี้ยโอ้โห สุดยอดมากนะครับเต็มคาราเบล <laughs> เต็มคาราเบลความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่านะครับอยากหลุดออกจากตรงนี้เร็วๆนะครับหมวกเหล็กนครราชสีมานะครับนี่เราจะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยนะ โอ้ รอดแล้วนะครับโอ้โหดูดิรถติดเพียบเลยนะ เดี๋ยวต้องขอจอดข้างทางก่อนนะครับเพราะว่า ทางต่อจากนี้เนี่ยผมไม่รู้แล้วนะว่ามันต้องไปทางไหนต่อนะครับเราต้องพึ่ง GPS แล้ว อ๋อห่างจากที่ผมอยู่แค่ 42 กิโลเองนะครับขับรถแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับโอ้อยู่ไม่ไกลนะครับพอเลี้ยวเข้ามาที่ตรงแถวแถวน้ำตกหมวกเหล็กอะครับ ไปง่ายดีนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวข้างหน้าตรงนี้นะครับซึ่งทางเส้นนี้ผมก็มาแหละนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็มาน้ำตกหมวกเหล็กนะครับเอ้ยไม่ใช่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ก็คุ้นเคยอยู่นะครับทางเส้นนี้ก็น่าจะไปถึงสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยได้อย่างง่ายดายนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เหมือน GPS เนี่ยจะให้ผมเลี้ยวตรงนี้นะครับ ตรงที่มีป้ายว่า ต้นแคนะครับเลี้ยวซ้ายออกมาทางนี้นะครับ ขับเข้ามาทางเลี้ยวเมื่อสักครู่นี้นะครับที่จะวิ่งเข้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เหมือนจะ ลัดเลาะมาที่เขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าสองข้างทางเนี่ยรู้สึกว่าจะมีภูเขานะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เข้าทางผมเลยนะครับชอบนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นโค้งกับยางคอซ่าครอสนะครับเล่นโค้งเบาๆนะครับเพราะว่ายางของเราเนี่ย เขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อเอาไว้สำหรับแบนโค้งนะครับเขาผลิตมาเพื่อเอาไว้ให้เจ้า CB500X เนี่ยลุยป่าโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเป็น สำหรับเล่นโค้งก็ไปตัว R93 นะครับก็จะเป็นคนละตัวกันนะแต่อันนี้ก็เล่นโค้งได้นะแต่ว่าเล่นเบาๆนะครับอย่าเล่นแรงตอนนี้ผมก็ได้ขับลงมาจากเขาแล้วนะครับ ก็มาเจอไฟแดงเลยนะครับไฟแดงตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ย เลี้ยวขวาออกไปนะครับ แสลงพันนะครับ อันนี้แยกแสลงพันมีป้ายอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ใช่เลี้ยวขวาสิเราตรงไปนะครับนู่นเราตรงไปนู่นแล้วเราก็ หักขวานิดนึงนะครับโอ้โหแต่ตอนนี้ร้อนมากนะครับไฟแดงอย่านานได้ไหมอ่ะร้อนนะครับ <laughs> ขับออกมาจากไฟแดงได้สักครู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกแค่18 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็จะถึงจุดหมายแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ขับรถเข้ามาในเขตอบต.คำพรานแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นป้ายบอกอยู่นะครับ อ๋อมาเส้นนี้ก็สามารถไปอ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กได้ด้วยนะครับผมจะบอกว่าลมที่พัดเข้ามาปะทะตัวเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ <laughs> ร้อนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตอนนี้คือแบบร้อนแข้งร้อนขามากนะครับโอ้โหไอร้อนจากเครื่องบวกกับ ไอแดดจากถนนโอ้โหมิกกันได้แบบอย่างแบบ เต็มตัวเลยนะครับเต็มประสิทธิภาพของความร้อนเลยอ่ะนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงนี้นะครับโอเคอันนี้เทศบาลตำบลวังม่วงนะครับเราจะเลี้ยวตรงป้ายพอดีเลยนะก่อนมาเนี่ย <laughs> ผมก็ได้ถามเพื่อนท็อปก่อนนะครับว่าเฮ้ยเพื่อนมันเข้าทางไหนมันอะไรยังไงนะครับเพื่อนก็บอกว่า จับหมุดมาที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยเพื่อนผมก็จับมาเลยนะครับเมื่อกี้นี้ map ให้ผมเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็ไอทางเลี้ยวเมื่อสักครู่นี้นะครับเขียนว่าโรงเรียนบ้านท่าลิศนะครับ ก็ตรงตามที่เพื่อนบอกเลยนะครับเพื่อนบอกว่าให้เลี้ยวเข้ามาที่โรงเรียนบ้านท่าลิศได้เลยนะครับเหมือนว่าผมจะเห็นน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ เฮ้ยคือแบบ โอ้ สวยนะครับอารมณ์เหมือนแบบว่า ขับมาแล้วเจอทะเลอะไรอย่างเงี้ยโอ้ เดี๋ยวนะดูรถก่อนนะครับ โอ้อุ้ยสวยสวย อารมณ์เหมือนแบบขับออกมาจากซอยแล้วโผล่มาเจอทะเล โอ้ เฮ้ย สวยสวย เกินคาดมากๆนะครับ คือ map เนี่ยพาผมมาที่จุดกลางเต็นท์นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ map พาผมมาสุดตรงนี้นะครับแต่ว่า ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเลี้ยวลงได้ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวลงได้ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมจะย้อนกลับไปหา น้ำดื่มสักหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าหิวน้ำมากเลยตอนนี้ ปกตินี่คนมาเยอะไหมครับ
เยอะลูกเสาร์อาทิตย์อะเต็มหมด
กางเต็นท์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้
โอเคครับเมื่อกี้นี้แวะกิน น้ำกับปลาหมึกของลุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หายคอแห้งแล้วครับเมื่อกี้นี้ <laughs> เจอแดดร้อนๆรู้สึกคอแห้งยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถขับรถลงไปด้านล่างได้นะครับ โอ้ รถไถคันนี้น่ารักมากนะครับดูดิ โอ้ <laughs> มีของขายด้วยนะครับโหก็เป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ โหสวยมากเลยนะ หญ้ายังเป็นแบบสีเขียวอ่อนเลยอ่ะมันจะเป็นหญ้าเหมือนแบบ หญ้าในสนามฟุตบอลนะครับดูดิ โหลานตรงนี้น่าจะมาถ่ายรูปได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห นู่นนะแกะอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราไปหาน้องแกะกันดีกว่านะแกะหรือแพะเขาเรียกอะไรอะแพะเนาะ <laughs>
ให้อาหาร
เท่าไหร่ครับ
หญ้ากำละ20นมขวดละ20 3ขวด50ครับ
อ๋อ เขาจะมารุมผมไหมครับ
อ่า
รุมเลยใช่ไหม
รวมอยู่แต่นมกินแต่ตัวเล็กครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเอาหญ้าก่อนแล้วกัน
ครับเอาทีละอย่าง
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อุ้ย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  อุ้ยน่ารักมาก เต็มเลย อุ้ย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  <laughs> ทำไมอันนี้ทำไมท้องมันใหญ่ครับมันท้องเหรอครับอ๋อท้อง อ๋อ อ้ำ อันนี้ไม่กินด้วยมันแข็ง ขอหน่อย อ่ะ อุ้ยหมื่นด้วยไม่กินด้วย <laughs> อ่ะ ตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันอ้ำ อ้ำอ้ำ อ้ำเร็วอ้ำก่อน อ้ำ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  อ้ำเฮ้ยน่ารัก อุ้ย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  เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยกินรุนแรงจัง งำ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  <laughs> อุ้ยน่ารัก อุ้ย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  โอ้ โอ้ หิวใช่ไหมเนี่ย <laughs> หมดแล้วโอ้ย หมดแล้ว มันหมดแล้ว มันหมดแล้วเนี่ย <laughs> มันหมดแล้ว หมดแล้วเหมือนหมาเลย โอเคครับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ประมาณ2ชั่วโมงได้แล้วนะครับยืนดูตัวแพะตัวแกะเนี่ยนานมากๆนะดูเพลินมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข็นรถไปสตาร์ทไกลๆนะครับเดี๋ยวมันตื่น <laughs> เดี๋ยวน้องตื่นเดี๋ยวน้องจะวิ่งนะครับ ไปสตาร์ทไกลๆเลยนะ เข็นเข็นเข็น <laughs> โอ้โหสวยมากจริงๆอ่ะ สมกับที่เป็นนิวซีแลนด์เมืองไทยของแท้นะครับ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวผมจะย้ายจุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับไปดูทางนู้นนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้นนะครับสำหรับหนุ่มๆเด้อหนุ่มๆที่แบบว่าจะขอแฟนแต่งงานอะไรเงี้ยผมว่าที่นี่เหมาะมากนะ หลอกแฟนมาที่นี่เลยเด้อแล้วก็แบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันเละไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวนะเหมือนมันจะเละเลยนะครับ น่าจะไปไม่ได้ เดี๋ยวรถจะติดลมนะครับเดี๋ยวนะต้องหาที่จอดใหม่นะครับ มันไปได้ไหมอะแต่ว่ามันก็ น่าจะได้หรอมั้ง ถ้าติดลมก็เดี๋ยวให้เขามาช่วยแล้วกันเนาะ <laughs> ให้ผมว่าไปเหลี่ยมนู้นน่าจะมีหญ้านะครับเดี๋ยวไปถึงนู้นดีกว่า <laughs> รอยรถยางคอซ่านะ รอยยางคอซ่าคือชัดเจนเลยอ่ะทิ้งรอยเอาไว้นะครับเขาจะได้รู้ว่าเนี่ยยางคอซ่านะ <laughs> มีลายเดียวนะครับไม่เหมือนใครด้วยอย่างเท่ เราก็ขี่ลัดเลาะไปมั่วเลยนะครับหาที่ถ่ายรูปก่อนนะเมื่อกี้นี้เราไปอยู่กับคนเยอะๆแล้วนะตอนนี้เราจะมาหา ที่ที่แบบว่าไม่มีคนนะครับ เดินตรงนี้แหละจอดได้แน่นอน โอเคครับผมก็ได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่อย่างคุ้มค่าเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:11 น.แล้วนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับครึ่งวันของวันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า เกินคาดแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับคือได้มาเจอวิวที่แบบว่า สวยงามแบบมากๆเลยนะครับมีทุ่งหญ้ามีแม่น้ำ มีตัวแพะใช่ปะตัวแพะตัวแกะนะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีนะครับโอ้โหถึงคนจะเยอะนะแต่ว่าดูพื้นที่สิครับ มันเยอะมากจริงๆนะพื้นที่เนี่ยเราก็แบบสามารถเข้ามาถ่ายรูปอะไรได้แบบ ฟรีสไตล์เลยนะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าอยากเจอแกะก็ต้องไปตรงนู้นนะตรงที่คนเยอะๆนะครับ โอ้โหวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนขับรถมาเนี่ยมันจะร้อนไปหน่อยก็เถอะนะครับแต่เมื่อมาเจอบรรยากาศแบบนี้กับธรรมชาติแบบนี้ก็ ลืมความร้อนที่ขับรถมาแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ